รูปพญาพหลซึ่ง ท่านผู้อำนวยการและทีมงานเนี่ย ก็จัดงานได้ได้ดีมากๆนะฮะคือคือ เอาเรื่องของโรงพยาบาลผู้นำหน่วยงานถามว่า แต่ละคนเนี่ยจะทำอะไรเช่น กลุ่มองค์กรแพทย์ นะฮะ จะทำอะไรบ้างโดยเอาอัตลักษณ์ของโรงพยาบาลเนี่ยไปแฝงเช่นจะซื่อสัตย์จะซื่อยังไงบ้าง
กับทุกๆท่านนะคะบัดนี้ขอปรบมือขอบคุณ
กับผมในนามคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ขอขอบคุณท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์ล้างส้วมกันเป็นสัปดาห์รณรงค์ทำความสะอาดส้วมพร้อมกันทั่วประเทศ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาผู้อำนวยการโรงพยาบาลโรงพยาบาลทั่วประเทศ กำชับให้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข สามข้อคือ คุณภาพภาพเริ่มต้นที่ทำได้ง่ายๆก็คือส้วมในโรงพยาบาล และได้เชิญชวนให้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดผู้อำนวยการโรงพยาบาลทุกแห่งทั่วประเทศ ร่วมรณรงค์ล้างส้วมในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
จังหวัดกาญจนบุรี ท่านหัวหน้าคุมงาน ท่านผู้อำนวยการรพสต และพี่น้องสาธารณสุขทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมรณรงค์ล้างส้วมพร้อมกัน รับวันสงกรานต์ รณรงค์ล้างส้วมพร้อมกันรับวันและนักท่องเที่ยวทั่วไป ในโรงพยาบาล และสถานบริการสาธารณสุข ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน นี้ถือว่าเป็นวันดีเดย์ที่เราจะเริ่มต้นล้างส้วมในโรงพยาบาล และสถานบริการสาธารณสุขทั่วประเทศไปพร้อมๆกัน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรมรณรงค์ล้างส้วมพร้อมกัน รับวันสงกรานต์ร่วมกันมาสะอาดส้วม
ภาพ นะคะที่จับสายฉีดชำระที่สองคือพื้นห้องส้วมและที่สาม
เชิญเชิญให้ลองก็
มาเข้ามามาเข้ามา เราเอาตรงนี้ไว้ไอ้ช่วงนี้
วิสอน